สวัสดีครับ จะเป็นน้องสวยๆจังเลยครับ ฝนตกฝนลงมาเหรอ อายุกินก็ก็หรอครับ เสามาเลาะ มันพอหลายห้างเตือพี่น้อง มีสาวแย่แค่หมดแดงเนี่ย กิ๊กกี้อยู่ครับ ถึงสำไหนบุ ไปเบิ่งกันห้างหมดแดงพี่น้อง ใครบ่มีใคร จะได้ก้อยบ่ คุณบายตะเกาอยู่กกระเดาบ่มีเด้อว่ะเว้ย เอาไปทางนอกไปทางนอก ไปทางพุ่นเอาครูมานํ นี่อีกฝั่งหนึงพี่น้อง หลอดหัวหลอดเท้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ปองไงบ่มาเพียปองมันไง บ่มา ห้างหมดแดงพี่น้อง สองสามห้างครับ เบิ่งไม่สาวสิถึงบ่ ถ้าบ่ถึงใส่ตัวซอยครับ ถึงบ่ไปถึงบ่บ่ถึงก็ต่อเอา คนห้างหมดแดง ปลายกระดอไปนะ เนี่ยมึงดู แต่ละมักสัน เมื่อถึงก็ต่อเอา ลองมึงพี่น้อง สองสามห้างจะมีใครบ่ อ่าบ่ถึงอีหลี มึงเนี่ยมันคนละถีบคนละหยวดเลยพี่น้องเอ้ยครับ ไม่ต่อก็มาอยู่พี่น้อง ต่อเป็นสาวเขาเดียวครับ
แม่อีกว่า
เขาซื้อที่เห็นตัวนี้ไหม
อ๋อนี่ละเอาละ
น้องเอ้ยครับ มีอยู่ผลครับ วนหาหมองครับ หาปองมันเขาง่ายๆ เขาจากจ่าบ้าง ถึงเราเบิ่มกันครับ น้องเอ้ยมันแง่กูแดงพอดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวเขาเขา เดี๋ยวเบิ่งข้างนี้ไปดูน้อง ตามปามนี่ครับ ยุ่มตามครับอันนี้ที่จกเลยพี่น้อง
สั้นสั้นเลย
เดี๋ยว
นี่มาแง่เบิ่งก่อนก็
โอ้ ยมันมีพอดอก พี่น้องครับข้างนี้ยุ่มตามจกเลยครับ
ก่อน
โอ้ยพูด มาตรงนี้ โอ้ย เอาเอา ออกไปออกไป
ตกบ่ได้ดอกมันก็แง่แหละ
กระจกเอาน้ำตัวเนาะ
กัดเนาะ
กัดกับเป็นอย่างมันหมดแดงกันเนี่ยกัดคนตัว
อันนี้อันนี้กันอันนี้กันอันนี้กัน อ๋อ ว่าท่านเอาอันนั้นหมดอยู่
เอาไป เอาบ้าง เดี๋ยวใครหมดแดงเทิงปุ่น แตกแล้วล่ะ เดี๋ยว ฟองกัดคนพี่น้องเอ้ยหมดแดงธรรมดาแหละครับกัดคนละ ทั้งน้อยเนี่ยมีหมดพี่น้อง ปุ่นตัวนี้ในในปุ่นเพีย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  ปุ่น ปุ่นข้างในก็มี
ไหนนี้ก็เอา
ปุ่นปุ่นอยู่ในในปุ่นเอาไปไหนอยู่นั่นก่อน เดี๋ยว
เอาอันนั้นเอาออกดินะ
ปุ่นในปุ่นก็มีเบิ่ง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 แม่แดงพี่น้อง ไปไปยุ่มแม่หนอกเอาใส่ก่อนพี่เฮีย กันครับ ถอดไม่ตอกเลยพี่น้อง
อะไร
โอ้ยแม่ เอ้ยดีกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยครับเอาแม่เรากัน
วันเอาแม่ออกเอาใบไม้
วันเอาแม่ออกพี่น้องเอ้ยเอาไข่ถิ่มเอาแม่เอาแต่แม่มันน่ะนะเอาไข่มันถิ่ม
อืม
เอาไปจกเอาเอาไข่มันถิ่มหมดนะเอาแต่แม่มันนะพูดพี่น้อง
อืมนั่น
โอ้พูด
ได้นั่นแล้ว
ก้อยนึงหรอพี่น้อง
โอ้ย
เอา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 แม่นออกกันเอาแม่นออกกันเอาแม่นปล่อยไปครับ ปล่อยไปรอๆนี่คือเก่าแหละครับ เอาจัดการกับบ้านก็พี่น้องมาเนี่ย ไปเงียมาข้างนี้ครับ คุณอ้ำป่าเป็นปีมันพี่น้อง พี่น้องก็เด่นเรื่องในเล่าแต่ประเทศเนี่ย โอ้ มีอยู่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  โอ้ยโอ้ยแตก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 
เห็นอยู่ดอก
เอามาแดกกัดป้อมาแดก โอ้ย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  อืมอืมอืมเอาเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาเลี้ยงกัดคนอยู่ บ่แตกอ่ะ
โอ้ย ตาคน
อืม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 เอากัดคนกัดคนแดกกันเลย
หูมองคักอะ
แตกแล้ว ไม่ล้างไม่บ่ โอ้ยทั้งหมดเลย
มัดกระต้ากับว่าเป็นปัจจัยเว้ย
โอ้ย เรียกเนาะ โอ้ยกล้วยกวาง โอ้ยปอกเกี้ยวไหม เอา เอา เอาจะนี่ให้นี่ก้อนสิเอานี่ให้นี่ก้อนก็ได้เอา
ขึ้นต้นไป
ฟองน้ำ เอาฟองน้ำของกระตาเอา ฟองเกี้ยวไหมตั้งลาม พอเป็นแม่เต็งแล้ว โอ้ยฟองน้ำ ทางนี้ไม่อย่างเงี้ยเลยเหรอมันเนี่ย เอาน้ำของกระตาให้นี่
แล้วมันแตกไปละ ก็เป็นตั้งแต่
เอา โอ้ย เป็นพ่อหมดเดี๋ยว น้ำพ่อน้ำ เอามากับพ่อมา
น่ะ อ่ามา เป็นอะไร
เนี่ยนี่ก็ ตรงนี้ก็มีบ่ เอาน้ำกับพ่อน้ำ โอ้
มันเฮ็ดหยังกัน
โอ้ย โอ้ยมันคายยังวะคือบอกเขาวะ
เอาทั้งใจละแง่ทั้งใจละ มันมีเห็นกิ่งใหม่ออกไปเลาะกระต้านะดันกระต้านะ
โอ้ ไม่ได้แต่ว่า
เกิดมันขึ้นไหมล่ะ มันมีอันนั้นมันมี
หมากับพ่อหมา เอารอด โอ้ย นี่เป็นเครื่องนึงรอด
มามามา เออเออโอ้
พี่น้องเอ้ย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 
มาพี่มาพี่เอามาพี่ อืมอืมอืม
พ่อแม่เปียง รักเป็นใครเดิงบู
ฮะ
เอาเอา
ไปเฮ็ด
เห็นมึงฝ่าแล้วเนี่ย ไปเบิ่งกันพี่น้อง อู้ยพุ่นนะครับ เป็นแนวเดียวเลยครับพุ่น ไม่ม เอา
เป็นตาเหิง
ลักขึ้นจะบนแดงแห้งจอใบแห้งครับ ไปตองออกกันเอาไปตองกัน
นี่
บาดพรวดจะพี่น้องเลย หมากับพ่อหมา
อ่ะเดี๋ยวจังบอกก็ได้อ่ะ
อ๋อยังอยู่บอก
บ่หยุมบ่หยุม แม่เป้งแม่เป้ง
นี่พ่อแม่เปียงพี่น้อง เอา
โอ้อันนี้เอา
เอาเอา ผมบ่ใส่บูทนี่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อต้องใส่บูทพร้อมครับมันจังไต่ขึ้นบ่ได้ หารอไปอีกเรื่อยๆครับ เป็นนี่ปลาอยู่ค่าเนี่ยมันเคยมาห่างนู้นแหละพี่น้อง แม่บ้านเอาออกกันครับแบบนี้ พี่น้องเอ้ยครับ หลังจากเอาออก ใบไม้ออกแล้วพี่น้อง ขึ้นน้ำตัวโกเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ซ้อนซ้อนซ้อนครับ ไข่มดแดงไข่มดแดงครับ ครับนี่แหละ หลังจากฝนตกฝนลงมาครับเนี่ยอยู่ได้กินเพื่อนว่าอยากครับหาอยู่ให้กินไปไข่มดแดงครับ เป็นสัตว์ป่าสัตว์ยังหมดหรอครับพอหากินแล้วก็หากินหากินไปแล้วก็บ่หาครับ อันนี้หากินแล้วก็หากินไปครับไข่มดแดงแน่แม่เงาแน่ครับ ของป่าป่าบ้านเขาเนี่ยพี่น้อง บุญบ่อยากครับเพิ่นขยันหาข้าจีข้านไม่ได้กินพี่น้องนอนอยู่เตียงซื้อไม่ได้กินครับ ไปไปเรื่อยครับ คุณแม่บ้านบนเป้าควบไปแล้วครับ หมดหลายเลยครับ จากจากลงพี่น้องเอ้ยครับ เอาพูดละ เอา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  เอ้ยขาวขับดินเลยพี่น้อง พูดพูดพูด โอ้ยเนี่ยตัวนี้ก็พ่อกินตัวนี้ไหม
แดงกัด เฮ้ย
อืม
เอายองคนล่ะ อ่ะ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  อ่ะ เอ้ย มันบ่ตีงอนนัก พุ่นพุ่นพุ่น อย่าย้ำยางย้ำยางลงพุ่น ลงละลงละ เอาเอาอีกเอาอีกเอาเฝ้าลงห้องก็แตกเนาะ เออ มันบ่ลงงานนี่สิตำนั่น อยากกลัวใหม่ซื้อเนาะ
ตัวมันขาไปไหนตัว
อืมคนอ่ะ คนละแง่แง่แล้วมันเนี่ยเคาะเอ๋อ อ๋อ เออแต่นั่นมา นั่นละอีกเคาะอีก แง่แง่ลงอยู่พุ่นอ่ะมันเขาก็ลงพุ่นอ่ะ อ่าเพราะเอาห้างนี่เบิ่งให้นี่ทั้งติดกันหัน เขาได้อยุติเขาได้บ่ นั่นนะนั่นนะ
ไม่ถึง
นั่นนะอันนั้นเอานั่น
เฮ้ยเลยนี่
เนี่ยเอาป้อม
มันบ่ถึงเอาไปมาต่อ
อ่าเอาลงมากันก็ได้เอาว่าตั้งก็ ลงมาแดงหลาย ไปที่คุณเลย เอาไป เขางามไหม เออ มันก็ได้คือกันนั่นนี่ แต่ละซ้ำนี่ก็เอา ไปพูดละ
อือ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  พี่น้อง โอ้ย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  ของสูงเป็นที่ละพี่น้อง เออบาทละถ้วยละถ้วยนี่หรอครับ
ได้แน่บ่ได้แน่ก็
อ๋อ นี่เปียงเป็นหลายหรอครับ หลักเป็นเดืองบู ยากหลายเลยบ่ค่อยได้มาแง่ครับ ไป เรื่อยเรื่อยพี่น้อง นั่นพี่น้อง อันนี้ใครผากแน่ครับ บ่งามเพื่อบางหันพี่น้องครับ ไปแล้วไปไปเรื่อยครับ
ลูกบ่หวานนี่มันบ่ได้พุ่นตัวนี่ เออฮะ
โอ้ยขึ้นน้ำทั่วเลยเลยครับ ปูดเลย พอโยนไปกินหรอพี่น้องครับเดี๋ยวทั้งก้อยเดี๋ยวทั้งแกงครับ แกงทั้งบักหวานก็ได้แกงทั้งหมอได้พี่น้อง
ตั้งมาแดงค่ะ
นี่แหละคือยังวิถีชีวิต ของคนอีสาน หลังจากฝนตกฝนลงมาพี่น้องครับเนี่ยอยู่ในกินบ่อยากครับ พอได้อยู่ได้กินครับ เอาได้ก้อยแล้วพี่น้องมื้อนี้ครับ ลาพี่น้องพี่น้องมื้อต่อพรไม่ได้พี่น้องเด้อครับ รับมันนี่ก็สวัสดีครับ พอดีแล้วพี่น้องเนี่ยกินง่ายหรอครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย